สวัสดีครับ vlog วันนี้เนี่ยจะพามาดูคาร์โบไฮเดรตตัวแป้งตัวคาร์บเนี่ยที่ผมกินช่วงคุมน้ำหนักช่วง ไดเอทเนี่ยมันกินอะไรประมาณไหนบ้างเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าอย่างคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปว่าบางคนน่ะคือกลัวการกินแป้งมากคือไปกินแบบไปตัดแป้งตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นน้ำหนักตอนแรกเลยบางทีแบบแทบจะไม่กินข้าวเลย มันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมันมีปัญหานะครับแล้วเราก็ไม่มีแรงออกกำลังกายด้วยแล้วทำให้น้ำหนักตันด้วยเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าคาร์บที่ผมกินเนี่ยมีอะไรบ้างหลักๆก็จะเป็นแบบข้าวขนมปังอะไรพวกนี้ใช่ไหมมามาดูกันว่า แต่ละอย่างเนี่ยผมกินอะไรยังไงบ้างมาอย่างแรกเลยครับอันนี้คือข้าวสวยสองร้อยกรัมนะครับข้าวสวยอันนี้ก็จะเป็นข้าว หลายๆคนอาจจะเห็นว่ามันคือข้าวขาวใช่ไหมแต่จริงๆมันคือข้าวกอขอนะครับข้าวที่มันมีน้ำตาลน้อยอ่ะกินแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายค่อยๆดูดซึมนะครับน้ำตาลไม่ได้พุ่งสูงเร็ว แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังขนมปังเนี่ยอันนี้จะสังเกตว่าแผ่นมันจะเล็กกว่าอันนี้ใช่ป่ะ มันคืออันนี้ครับขนมปังฟาร์มเฮาส์กับคิวบิกเนี่ย ขนมปังถ้าพูดถึงเนี่ยขนมปังผมจะกินถ้าเป็นฟาร์มเฮาส์นะสี่แผ่นนะครับมันจะได้พลังงานกับคาร์บเนี่ยพอๆกับข้าวสวยสองร้อยกรัมเนี่ยลองเทียบปริมาณกันดูเห็นไหม แต่ว่าถ้าเป็นคิวบิกเนี่ย ความหนาเนี่ยความหนากับความแน่นของเนื้อเนี่ยมันจะแน่นกว่าฟาร์มเฮาส์นะครับแล้วก็แผ่นใหญ่กว่านิดนึงเห็นไหม เนี่ยถ้าไม่กินข้าวบางทีนะอย่างมื้อเช้าเนี่ยที่ผมถ่ายหลายๆครั้งเนี่ยก็คือเอ่อกินเป็นขนมปังปิ้งเข้าหม้อทอดลมร้อนนะครับสี่แผ่นกินกับไข่สี่ฟองอย่างเงี้ยหรือบางทีผมก็กินเป็นขนมปังคิวบิกอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องขนมปังนะครับถ้าเกิดบางทีแบบมื้อที่เรารีบๆเนี่ยก็กินแบบเป็นขนมปังกับไข่หรือเวย์อ่าบางทีถ้าเกิดไม่อยากมากินข้าวแบบเนี้ยหรือถ้าผมอยากกินให้แบบอิ่มท้องนะผมจะกินพวกอย่างเงี้ยมันหวานอ่ามันหวานญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันหวานญี่ปุ่นมันก็จะ อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมครับผมซื้อมาสองลูกเนี่ยครึ่งโลอ่าก็ซื้อจากแมคโครบ้างแม็กแวลูบ้างอ่ามันหวานสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยมันให้ตัวพลังงานกับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเท่ากับข้าวสวยสองร้อยกรัมนะครับก็อาจจะกินเป็นมันลูกนึงต่อมื้ออย่างเงี้ยถ้าเป็นมื้อหลักนะอันนี้ผมพูดถึงมื้อหลักนะที่ผมกินเป็นแบบเป็นข้าวอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมไม่อยากกินข้าวผมก็จะกินเป็นขนมปังเป็นมันบ้างอ่าอะไรแบบแบบเนี้ยนะครับหลักๆ หรือบางทีเนี่ยผมก็จะกินเป็นตัวแรปพวกเนี้ยแรปเนี่ยข้อดีคือมันมันสุกมาแล้วครับเราก็ทำให้แบบ หรือบางทีผมจะกินเป็นตัวแรปอย่างเงี้ยอ่าแป้งมันสุกมาแล้วนะครับเราแค่เอาไปแบบไปแนบกับกระทะให้มันร้อนๆแล้วก็อ่าทำพวกแบบเนี่ยไส้ไก่ใส่ผักอ่าใส่พวกแบบมายองเนส ไขมันต่ำหรือน้ำสลัด Thousand Island แบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบหมวดแป้งหรือพวกแป้งพวกนี้ขนมปังนะครับจริงๆเนี่ยมันได้คาร์บสี่อย่างสี่แผ่นเนี้ยมันได้คาร์บประมาณสี่สิบห้าแต่ข้าวสวยเนี่ยคาร์บประมาณห้าสิบใช่ไหม เพราะว่าพวกเนี้ย ทำไมถามว่าทำไมคาร์บมันน้อยกว่าแต่พลังงานมันเท่ากับข้าวสวยครับเพราะว่าพวกขนมปังเนี่ยมัน มีโปรตีนอ่ามีตัวโปรตีนด้วยมันมีพวกส่วนผสมที่ขึ้นรูปมาเป็นขนมปังมีตัวไขมันอะไรเงี้ยมีมันมีพลังงานแฝงอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นแป้งที่แปรรูปมาระดับหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงพวกแบบคาร์บที่มันไม่แปรรูปอ่ะผมก็จะกินเป็นแบบเนี่ยมันหวานญี่ปุ่นมันเผาอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็นึ่งบ้างแล้วก็กินเป็นฟักทองนะครับฟักทองเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับปริมาณข้าวนะอันนี้คือข้าวสองร้อยกรัมใช่ป่ะอ่ะประมาณประมาณฝ่ามือนะเดี๋ยวผมเทียบฝ่ามือให้ดู เนี่ยประมาณฝ่ามือผม เยอะกว่าฝ่ามือหน่อยอ่ะใครที่เคยแบบชั่งน้ำหนักอาหารบ่อยๆก็จะจำปริมาณได้นะครับอันนี้คือข้าวสองร้อยกรัมใช่ป่ะ อันนี้คือฟักทองนึ่งนะครับครึ่งโลห้าร้อยกรัม เราต้องกินฟักทองอย่างเงี้ย สองมื้อจะได้พลังงานและคาร์โบไฮเดรตเท่ากับข้าวสวยสองร้อยกรัมแปลว่าเราสามารถกินอันนี้ได้หนึ่งกิโลเพราะฉะนั้นมันจะอิ่มมากๆแล้วก็เวลาช่วงที่แบบว่าเราไดเอทใช่ป่ะเราต้องตัดพลังงานลงเราต้องลดพลังงานจากตัวคาร์โบไฮเดรตลงเพราะฉะนั้นบางคนจะรู้สึกหิวรู้สึกหิวตอนแบบว่า สารอาหารมันน้อยใช่ป่ะผมแนะนำเลยตัวฟักทองเนี่ยแม่งคืออะไรที่แบบช่วยเราได้ตอนไดเอทนะครับมันอิ่มบางทีเอาไปไปนึ่งก็ได้ไปทำขนมไปทำกับข้าวก็ได้ฟักทองเนี่ยคาร์บคาร์บแบบต่ำมากๆนะครับกินได้หนึ่งกิโลเท่ากับข้าวสวยสองร้อยกรัมอ่า คือเรียกว่าแบบไม่ต้องกลัวคาร์บอีกต่อไปเลยหรือบางทีนะ ผมก็กินแอปเปิลนะครับแอปเปิลเนี่ยลูกนึงประมาณกำปั้นนึงของผมเนี่ยมันจะอยู่ลูกละประมาณสองร้อยกรัมอันนี้เป็นแอปเปิลฟูจินะครับสองลูกเท่ากับข้าวสวย สองร้อยกรัมนะเห็นไหมคือผมจะพยายามคำนวณให้มันเสร็จสรรพก่อนว่าวันนึงเนี่ยผมต้องกินข้าวสวยเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วเราค่อยมาแทนอ่ะแทนข้าวสวยด้วยอะไรบ้างขนมปังอ่ะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์เป็นคิวบิกเป็นฟักทองนึ่งเป็น มันหรือแอปเปิลนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คาร์บต่ำมากๆอันนี้นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเส้นบุกอ่าเส้นบุกเนี่ยอันนี้มันมันมัน texture มันจะไม่เหมือนพวกเส้นบะหมี่นะมันจะมีความเด้งเด้งหน่อยอ่ามันจะมีความเด้งเด้งแล้วก็จืดกว่านะครับไม่รสชาติมันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนบะหมี่จริงๆแต่ว่าพลังงานอ่ะถุงนึงอ่ะ ห้าสิบแคล ห้าสิบแคลนะครับแล้วได้คาร์โบไฮเดรตเนี่ย น้อยกว่าขนมปังแผ่นหนึ่ง คือเอาง่ายๆนะ กินกินสองถุงเนี้ยเท่ากับ ดูนะกินสองถุงเนี้ยเท่ากับขนมปังฟาร์มเฮาส์สองแผ่นเพราะฉะนั้นเรื่องของ volume เรื่องของแบบอ่า density ก็คือความความเยอะความเยอะมันจะเยอะมันจะแน่นกว่าข้าวเยอะเลยครับคือกินได้อิ่มกว่าเนี่ย พลังงานร้อยอันนี้พลังงานข้าวสวยสองร้อยกรัมพลังงานประมาณสองร้อยหกสิบแคลแต่อันเนี้ยพลังงานร้อยแคลอ่าแต่ว่ามันก็จะราคาสูงหน่อยผมจำไม่ได้แล้วราคาถุงละเท่าไหร่น่าจะสี่สิบกว่าบาทมั้งถ้าเกิดว่า Budget น้อยนี่ครับฟักทองเนี่ยผมแนะนำว่าดีที่สุด อย่างมื้อออกกำลังกายเสร็จเนี่ยผมก็จะกินเป็นแบบเป็นแป้งขัดขาวเลยอ่าเป็นข้าวขาวบางทีกินเป็นแบบ กล้วยบ้างบางทีกินเป็นเส้นอ่าเส้นปกติเลยนะเพราะว่าต้องการพลังงานจากคาร์บเนี่ยพลังงานจากน้ำตาลเนี่ยกลับเข้ามาให้รวดเร็วที่สุดเพราะว่าหลังออกกำลังกายนะครับปริมาณน้ำตาลในร่างกายของเราเนี่ยมันลดลงมันต้องการพวกน้ำตาลเนี่ยเข้ามาชดเชยคือพวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเนี่ยสำคัญกว่าโปรตีนอีกหลังมื้อออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามากินอะไรที่มันเป็นแบบเป็นคาร์บดูดซึมช้าอย่างเงี้ยมันก็จะได้รับพลังงานชดเชยค่อนข้างค่อนข้างช้าก็จะกินเป็นแบบเป็นแป้งขาวแต่ถ้าเป็นพวกแบบมื้ออื่นๆอย่างอ่ะอย่างมื้อเย็น มื้อก่อนนอนอย่างเงี้ยก็กินเป็นคาร์บที่มันมีไฟเบอร์คาร์บที่มันไม่แปรรูปมันจะได้ชะลอพวกน้ำตาลอ่าค่อยๆดูดซึมเราจะได้แบบไม่กินไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเอ้ยหิวอีกแล้วอ่าพวกคาร์บพวกนี้มันก็จะทำให้เราอิ่มท้องนานเนี่ยนี่ก็เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตที่ผมกินหลักๆนะครับเนี่ยเป็นข้าวเป็นถ้าเกิดต้องการเรื่องปริมาณหน่อยก็จะเป็นแบบพวกเส้นโอ๊ตเป็นฟักทองบ้าง เนี่ยอันนี้ก็เป็นขนมปังเป็นแอปเปิลแอปเปิลผมก็จะกินกับเนยถั่วบ่อยๆบางทีก็เบื่อก็สลับเป็นมันเผาบ้างนะครับแล้วก็เนี่ยเวลาที่ผมจะไปข้างนอกอย่างเงี้ยผมก็จะเตรียมเนื้อสัตว์ไว้อ่ามื้อละสองร้อยกรัมแล้วก็เป็นแบบขนมปังโฮลวีตสี่แผ่นบ้างแล้วก็สลับเป็น ฟักทองบ้างเป็นข้าวสวยบ้าง อ่าโทษทีนะครับมันไม่มีพื้นที่วางแล้ว <laughs> เนี่ยหรืออย่างบางมื้อเนี่ยผมก็จะใส่เนื้อสัตว์ไปเลยอ่ะเนี่ยสองร้อยกรัมสองร้อยกรัมใส่ผักไปแล้วก็พกพวกแบบเนี่ยขนมปังอย่างเงี้ยใส่รถไว้เลยหิวก็หยิบมากินได้เลยสี่แผ่นหรืออาจจะเป็นขนมปังคิวบิกอย่างนี้หรืออาจจะเป็นตัวแรปอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นคนกินง่ายนะก็จะแบบเนี่ย ธรรมดาธรรมดาแล้วก็ราดซอสราดอะไรนิดหน่อยนะครับเนี่ยขนมปังสี่แผ่นมันก็หยิบกินได้เลยบางทีก็ใส่เป็นข้าวไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่า กินหลายมื้อหน่อยผมก็จะพกแบบเนี้ยเนี่ยใส่เนื้อสัตว์ไว้สองมื้อใช่ไหม นี่ก็เป็นมื้อที่สามแล้วก็ของว่างอีกมื้อนึงอะไรแบบเนี้ยเนี่ยก็เป็น อาหารที่ผมแบบกินต่อวันนะครับเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ผมกินหลักๆเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยวนๆกันไป ไม่ได้แบบมีอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยหลักๆอ่ะที่ผมคำนวณผมจะคำนวณให้เสร็จสรรพก่อนว่าวันนึงเนี่ยผมกินข้าวได้ประมาณเท่าไหร่แล้วค่อยมามาเฉลี่ยโควต้าว่าเราจะกินเป็นอะไรบ้างเป็นขนมปังเป็นข้าวเป็นมันเป็นอะไรพวกนี้อันนั้นคือตัวคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดในในมื้อหลักๆครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวคาร์โบไฮเดรตที่มันมากับของว่างของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบถั่วอย่างเงี้ยถั่วมันเป็น base คือมันเป็น fat ก็จริงแต่ว่ามันมีพลังงานที่มันแฝงมาก็คือตัวโปรตีนตัวคาร์บด้วยบางทีผมก็จะแบบเผื่อๆตัวพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตไว้หน่อยนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมคำนวณแล้วว่าผมต้องกินข้าววันละแปดร้อยกรัมแต่ผมอาจจะกินข้าวแค่ประมาณหกร้อยกรัม ก็คืออย่างเงี้ยสามมื้อ แล้วก็แบบเฉลี่ยไปกิน carb ที่มันแบบเป็นแบบ carb แบบโควต้าแฝงใน snack เป็นพวกแบบถั่วบ้างเป็นพวกแบบเนี่ยเมล็ดทานตะวันแล้วก็ตัว เนยถั่วเงี้ยตัวเนยถั่วมันก็จะมีแบบมันมีพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตจากโปรตีนอะไรเงี้ยเราก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าวให้มันให้มันจบก่อนเป็นมื้อหลักให้มันครอบคลุมทั้งหมดก่อนแล้วเราค่อยมาหาตัวพลังงานที่มันแฝงอยู่ในแบบในของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใครที่นับแคลอรี่นับสารอาหารเป็นเนี่ย advance แล้วก็จะไปกินพวกแบบขนมได้ไปกิน พิซซ่าไปกินแบบ อะไรที่มันค่อนข้างยืดหยุ่นอะแต่หลักๆนะครับถ้าใครที่เพิ่งเริ่มลดน้ำหนักหรือว่าแบบเพิ่งเพิ่งมา diet เลยอยากให้แบบเอาพื้นๆให้ได้ก่อนพวกแบบข้าวพวกขนมปังอ่าอย่างอย่างพวกแบบฟักทองเนี้ยก็ได้แอปเปิ้ล มันมันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับคือเอาพวกนี้ให้มันเป็นแบบยืนพื้นให้ได้ก่อนให้เราเริ่มเข้าใจว่าอ๋อกินประมาณนี้อาหารประมาณนี้ แล้วก็ปริมาณประมาณนี้ร่างกายเราเริ่มแบบเออเริ่มไขมันเริ่มลดแล้วนะโดยที่แบบมาถึงยังไม่ต้องแบบไปตัดข้าวทิ้งไปตัดสารอาหารเลยนะครับดูดิมื้อนึงเนี่ยผมแบบกินแบบกินอิ่มกินแบบกินเยอะมากนะครับเพราะว่า เราเราเข้าใจปริมาณสารอาหารไงแล้วก็เข้าใจเรื่องของการแลกเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตนะครับ diet ของเรามันจะยืดหยุ่นมากขึ้นโดยที่เราแบบไม่ต้องแบบไปกังวลเลยว่าเฮ้ยจะกินอันนี้ได้ไหมจะกินอันนี้แป้งทำให้อ้วนไหมยิ่งศึกษาเรื่องคาร์บนะเราจะเข้าใจแล้วเราจะไม่กลัวมันครับ diet ของเราจะยืดหยุ่นได้มากขึ้นแล้วช่วงที่แบบเรา diet สักพักนึงอ่ะเราเริ่มแบบพลังงานน้อยๆอย่างเงี้ย เราก็ควรจะกินคาร์โบไฮเดรตกลับเข้ามานะครับหรือการทำ refeed เนี่ยมันก็จะกินข้าวได้แบบอ่ะต้องแบบเติมพลังงานกลับเข้ามาบ้างอย่างเช่น ผมบอกว่าผมเคยกินแป้งเนี่ยวันละแปดร้อยกรัมใช่ไหมก็คือตัวข้าวเนี่ยวันละแปดร้อยแต่ถ้าเกิดว่าผม diet มาสักพักนึงแล้วผมตัดข้าวเหลือแบบหกร้อย ห้าร้อยอย่างเงี้ย มันจะต้องมีวันที่เติมคาร์บกลับเข้ามาบ้างนะครับหรือการทำ refeed ผมอาจจะกินข้าววันละแบบโลครึ่งอย่างเงี้ยคือ shoot มันขึ้นมาเลยจากเดิมอ่าเพื่อที่จะกระตุ้นระบบเผาผลาญมันกลับมาเรื่อง refeed ก็เดี๋ยวเอาไว้อธิบายวันหลังแล้วกันวันนี้ก็รีวิวให้ดูตัวคาร์โบไฮเดรตคร่าวๆประมาณนี้นะครับ vlog วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นภาพเนาะว่าแบบเออคาร์โบไฮเดรตที่ผมกินประมาณนี้แล้วก็การแลกแป้งเนี่ยมันก็จะมีการกินคาร์โบไฮเดรตที่มันแบบหลากหลายนะครับ diet ของเราจะได้ไม่เบื่อนะวันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์กันครับเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ